ไปวัดไหว้พระในโบสถ์กันนะคะ สร้างหลังคาโบสถ์ ใต้ต้นไม้ ในวัดบางแค โอ้สดชื่นจริงๆเลยค่ะ นี่ในวัดบางแคใหญ่นะคะ ต้นไม้ร่มรื่น เจดีย์ที่วัด บางแคใหญ่ ไม่รู้เจดีย์อะไร ลองเดินไปดู ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาที่วัด บางแคใหญ่นะ บางแคใหญ่ เรียกถูกเปล่า ในวิวสวยงาม เดิน ก๋วยเตี๋ยว กะหล่อจี้ เป็นอะไรคะ เป็นแป้ง แล้วก็ใส่งาดำแล้วก็ใส่ถั่วลิสง นี่มันลูกอะไรเนาะ